เจ็ดข้อผิดพลาดของมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มถ่าย VDO บนโลกใบนี้นะคะ หลายคนก็ล้วนแล้วแต่ผ่านความผิดพลาดมาทางนั้นโค้ชโอเองก็เหมือนกัน เจอความผิดพลาดจากการทำคลิปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้โค้ชโอก็เลยสรุป เจ็ด ข้อผิดพลาดที่จะมาช่วยให้คุณเนี่ยเอาไปแก้ไขงานตัวเอง สิ่งแรกเลยการถ่าย VDO แบบถ่ายไปเรื่อยๆไร้จุดหมายค่ะ หลายคนไม่ได้คิดไว้ไม่ได้วางคอนเซปต์ไว้จะถ่าย VDO ออกมาในรูปแบบไหน เพราะฉะนั้นคุณคิดอะไรได้คุณก็มักถือกล้องแล้วก็เปิดกล้องแล้วก็ถ่ายไปเรื่อย pan ไปเรื่อยเจอท้องฟ้าก็ถ่ายท้องฟ้าเจอแม่น้ำก็ถ่ายแม่น้ำเจอสุนัขก็ถ่ายสุนัขคือถ่ายไปเรื่อยวิธีการที่คุณจะทำ VDO ให้น่าสนใจให้คุณถ่ายเป็นช็อตๆและคุณร้อยเรียงเรื่องราวมันก็จะประติดประต่อกันตามช็อตที่คุณถ่ายเก็บเอาไว้น่าสนใจกว่าค่ะสิ่งที่สองการเดินค่ะหลายคนอยากมี movement ในการถ่าย VDO แต่การเดินถ่าย VDO ก็มักจะเกิดปัญหาคือทำให้ภาพสั่นวิธีการนี้แก้ไขได้ง่ายๆเลยค่ะโค้ชโอก็เคยถ่าย VDO และภาพสั่นทำให้คนดูเนี่ยปวดหัวมือถือคุณหรือกล้องคุณรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มันมีระบบการสั่นคุณต้องเปิดระบบการสั่นหรือถ้าไม่มีระบบการสั่นใช้ไม้กันสั่นก็ได้ค่ะแต่ถ้าไม่มีไม้กันสั่นอีกแนะนำให้คุณเปิด pan แบบถ่ายแบบมุมกว้างค่ะช่วยได้เยอะเลยเวลาที่การเดินของคุณ VDO นั้นๆก็คือจะ smooth ขึ้นทันทีสิ่งที่สามคือเรื่องเสียงค่ะชัดเจนมากเลยคือเรื่องเสียงถ้าวันนี้คุณถ่ายทำ VDO นอกสถานที่คุณต้องเลือกใช้ไมค์ให้เหมาะสมกับประเภทที่คุณไปถ่าย VDO นะไมค์ของคุณเนี่ยเก็บเสียงหรือเปล่าคุณจะถ่ายระยะใกล้ระยะกลางหรือระยะไกลเรื่องของไมค์ต้องเช็คสเปคไมค์ดีๆควบคุมเสียงแล้วก็ control เสียงของคนพูดในคลิปได้หรือเปล่าเรื่องที่สี่ค่ะเรื่องมุมกล้องค่ะไม่ว่าจะเป็นขอบบนขอบล่างขอบซ้ายขอบขวาการตั้งกล้องสำหรับคนที่พูดในคลิปสำคัญมากเลยที่ระดับสายตาระดับการมองว่าตั้งกล้องไม่ให้แบบเชิดเสยมากเกินไปหรือกดต่ำมากเกินไปสิ่งนี้นะเป็นข้อผิดพลาดหลายคนมากๆที่เวลาพอคุยในคลิปหรือว่าพูดในคลิปเนี่ยต้องเงยหน้าหรือว่าก้มหน้าคุยกดหน้าลงต่ำมันทำให้เสียบุคลิกไปเลยค่ะดูมุมให้ดีแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งการที่จะทำให้เว้นระยะขอบห่างถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะแทรกรูปภาพประกอบหรือว่าแทรกฟอนต์หากเป็นคลิป how to คุณก็ต้องเว้นระยะเอาไว้นะคะให้พอดีสำหรับตัวอักษรหรือว่าภาพที่จะแทรกเข้ามาสิ่งที่ห้าค่ะคือ eye contact ค่ะสำคัญมากๆเลยไม่ว่าคุณจะถ่ายคลิป how to หรือคุณจะถ่าย vlog eye contact คุณต้องมองไปที่เลนส์กล้องหรือมองไปที่รูกล้อง คนฟังหรือคนเปิดคลิปคุณมาดูเขาจะได้รู้ว่าคุณอะสนทนาหรือว่ากำลังแบ่งปันเรื่องนี้ให้กับเขาอยู่ สิ่งที่หกการตัดต่อวิดีโอค่ะหลายคนนะพอเริ่มตัดต่อวิดีโอก็อยากจะให้มีเพลงประกอบเพื่อที่จะสร้างความเร้าใจทำให้วิดีโอเนี่ยมีอะไรมากขึ้นแต่ข้อควรระวังเลยคือหลายคนใส่เพลงเข้าไปเสียงเพลงดังกบเสียงคนพูดเพราะฉะนั้นเพลงที่แทรกเข้ามาคุณควรเลือกระดับเสียงให้เหมาะสมว่าตอนนี้คุณอยากจะให้ดนตรีอะ เร้าอารมณ์หรือว่าทำให้คนฟังอะจดจ่อรอที่จะแบบฟังประโยคถัดไปในคลิปหรือคุณควรจะหรี่เสียงลงเพื่อที่จะให้เสียงคนที่พูดในคลิปอะชัดขึ้นและได้ใจความในการดูคลิปของคุณ สิ่งสุดท้ายคือข้อเจ็ด เอฟเฟกต์ค่ะหลายคนพอตัดต่อวิดีโอเป็นโค้ชโอก็เคยเป็นนะตอนที่ตัดต่อวิดีโอเป็นใหม่ๆเราก็เรียนรู้หลายฟังก์ชันเลยไม่ว่าจะเป็นการใส่ฟิลเตอร์การแทรกภาพแทรกวิดีโอการใส่ pop-up การใส่สติกเกอร์หรือการเปลี่ยนซีนเปลี่ยนฉากต่างๆของวิดีโอเราอยากจะโชว์ฝีมือไงเราก็อยากจะใส่มันไปทั้งหมดแต่สุดท้ายแล้วมันก็ดูผลงานแบบไม่พรีเมียมอ่ะมันดูไม่แพงมันดูไม่ได้แบบ มีคลาสเลยมันดูแบบว่าลกแล้วก็เหมือนแบบเป็นวิดีโอเด็กเล่นไปซะหมดเลยเพราะฉะนั้นข้อควรระวังเลยนะคะคุณต้องเลือกสติกเกอร์หรือการเปลี่ยนซีนเปลี่ยนฉากที่เหมาะสมหรือว่าการแทรกภาพแทรกวิดีโอของคุณไม่เยอะหรือไม่ถี่จนเกินไปและนี่แหละค่ะก็เป็นเจ็ดข้อผิดพลาดที่โค้ชโอสรุปมาจากประสบการณ์ของตัวเองเลยนะคะเพื่อที่จะมาแบ่งปันให้คุณเอาไปแก้ไขผลงานของตัวเองเมื่อรู้แล้วก็เอาไปปรับใช้และถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้สามารถที่จะแท็กเพื่อนหรือว่ากดแชร์ไปได้หรืออยากให้โค้ชโอแบ่งปันเกี่ยวกับการทำคลิปวิดีโอหรือคลิปสั้นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ